สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะจับข่าวคุยกับยุ้ยปิยฉัตรกรุณานนท์นะคะ เราพบกันเช่นเคยนะคะ ที่นี่สถานีโทรทัศน์สุวรรณภูมิค่ะ 3 ทุ่มครึ่งจนถึง 4 ทุ่มนะคะ วันนี้วันศุกร์ 9 กุมภาพันธ์ 2567 นะคะ เป็นวันศุกร์ที่เป็นวันไหว้ของคนไทยเชื้อสายจีน แล้วก็คนจีนทั่วโลกเลยนะคะ วันนี้ซินเจียอยู่อีซินนี้ฮวดไช้ค่ะ คุณผู้ชมคะ วันนี้เดี๋ยวจับข่าวคุยพูดคุยกันแบบสบายๆนะคะ ให้ความสำคัญกันหน่อยเกี่ยวกับเรื่องของ เขาเรียกว่าเอกลักษณ์ signature ความเป็นวิถีชีวิตของคนไทย ทั้งหมดทั้งมวลนี้เราสามารถพูดคำว่า ซอฟต์พาวเวอร์ไปพร้อมๆกันได้เหมือนกันนะคะ วันนี้เนี่ยจะคุยกันถึงเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์กันหน่อยค่ะ เพราะว่าเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานี่นะคะ กระแสเรื่องของกางเกงช้างอะไรต่างๆนี่นะคะ ก็ทำให้เราได้ตื่นตัวเนอะว่าจะมีการผลักดันให้เกิดอีเวนต์กางเกงช้างใส่กางเกงช้างให้ได้มากที่สุดภายใน1นาที จัดกิจกรรมกันเลย แล้วก็ให้ Guinness Book เนี่ยนะคะ มาทำการบันทึกนะ ใครใส่ได้มากที่สุดนี่คือถือว่าชนะอะไรแบบนี้นี่นะคะ มันก็เป็นอีเวนต์หนึ่งเป็นกิจกรรมหนึ่งใช่ไหมคะ แต่ว่าในขณะเดียวกันนี้นะคะ ก็มีกระแสดราม่าเกี่ยวกับเรื่องของกางเกงช้างเนี่ยโอ้โห จริงๆแล้วคนที่เขาเอาเข้ามาขายในประเทศไทยเราเนี่ยรู้กันอยู่ว่า 90% มาจากประเทศจีน แล้วเงินเนี่ยมันเข้าสู่กระเป๋าของผู้ประกอบการจีนหรือเปล่า เอาแล้วคนไทยล่ะ คนไทยที่ผลิตกางเกงช้างล่ะ เราจะมีรายได้จากตรงนี้ไหม มันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของเราไม่ใช่หรือ ก็มีการถกเถียงพูดคุยกันนะคะ แต่ว่าวันนี้ค่ะ เราจะมาพูดคุยในมุมของการคุ้มครองสิทธิ หรือลิขสิทธิ์ของคนไทยไม่ใช่เฉพาะในกางเกงช้างอย่างเดียวนะคะ แต่หมายถึงความเป็น signature ของไทยในมิติอื่นๆด้วยนะคะ วันนี้จับข่าวคุยพูดคุยกับคุณทักษอร สมบูรณ์ทรัพย์ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายกรมทรัพย์สินทางปัญญานะคะ สวัสดีค่ะ คุณทักษอรคะ
สวัสดีค่ะคุณปิยฉัตรค่ะ
ค่ะ วันนี้ซินเจียอยู่อีซินนี้ฮั่วไช้นะคะ
อ๋อค่ะเช่นกันค่ะ
อ๋อ ค่ะ คือถ้าพูดถึงซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยจะว่าไปแล้วเนอะแบบว่ากี่เพ้านี่มันก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของคนจีนมาแต่ไหนแต่ไรนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ากลับมาพูดถึงซอฟต์พาวเวอร์ในบ้านเราตอนนี้ค่ะ เท่าที่เราคุ้นเคยแล้วก็ถึงขนาดมีการจดลิขสิทธิ์ทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ย ตอนนี้สถานการณ์ของซอฟต์พาวเวอร์ไทยเนี่ยนะคะที่มีการจดลิขสิทธิ์เนี่ยไม่ทราบว่ากี่รายการแล้วแบบว่าส่วนใหญ่เป็นประเภทไหนยังไงพอจะไล่ให้เราฟังหน่อยได้ไหมคะคุณทักษอร
ได้ค่ะถ้าพูดถึงเรื่องลิขสิทธิ์นะคะจริงๆประเทศไทยเราเนี่ยมีศักยภาพในหลายด้านนะคะ
ค่ะ อืม
สำหรับคนไทยเองก็มีศักยภาพทั้งในด้านที่ยื่นเข้ามาเยอะๆนะคะก็จะมีเรื่องเพลงดนตรีกรรมนะคะน่าจะมาประมาณอันดับหนึ่งเลยแล้วก็มีวรรณกรรมนะคะก็คือพวกงานเขียนหนังสือต่างๆแล้วก็งานศิลปกรรม ศิลปกรรมเนี่ยก็จะเป็นทรัพย์สินทางปัญญาหลายประเภทนะคะ ก็คืออาจจะเป็นทั้ง ภาพวาด เป็นงานประติมากรรม หรือว่าเป็นงานที่เป็นงานภาพถ่ายนะคะ
อืม
ก็จะรวมอยู่ในงานในกลุ่มนี้ได้เช่นเดียวกัน อย่างประเด็นที่เราถกเถียงกันในช่วงประมาณ1สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ
อืม
ก็จะเป็นเรื่องของกางเกงช้าง
ใช
กาง่เกงช้างเนี่ยก็จะพูดถึงเรื่องลวดลาย อันนี้ก็จะเป็นงานลิขสิทธิ์ประเภทหนึ่งที่เรียกว่างานจิตรกรรมค่ะ
อ๋อค่ะๆทีนี้ถ้าพูดถึงกางเกงช้างนะคะตอนเนี้ยมีคนที่เขาเป็นห่วงแล้วกันว่ากางเกงช้างที่ผลิตส่วนใหญ่นำเข้ากลัวว่ารายได้มันจะไม่เข้ามาสู่ประเทศไทยของเราก็เลยมีการสนับสนุนว่าให้ผู้ผลิตเนี่ยนะคะผู้ประกอบการเนี่ยลองทำเป็นลายให้มันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะมันจะได้ส่งเสริมรายได้ตรงนี้เนี่ยกรมทรัพย์สินทางปัญญาให้คำแนะนำอย่างไรคะผู้ประกอบการไทย
ค่ะ เรียนคุณปิยฉัตรอย่างนี้นะคะ จริงๆกางเกงช้างเนี่ยเรามีมาในบ้านเราเนี่ยเป็น10ปีแล้วนะคะ แล้วก็เป็นที่นิยมในหมู่นักท่องเที่ยว
อืม
แต่ว่าจะเริ่มดังมากๆเนี่ยในช่วงประมาณระยะหลังๆนะคะ ซึ่งเราก็จะเห็นนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาติเองก็จะนิยมใส่กางเกงช้างจนเป็นสัญลักษณ์ของเราไป่แล้วนะคะ
ใช
เป็น signature ในเวลาที่เรามาเที่ยวในประเทศไทย ทีนี้ในเรื่องของลวดลายในกางเกงช้างเองอะค่ะ
อืม
มันมีทั้งหลาย มันมีเรื่องที่เกี่ยวข้องได้หลายมิติส่วนหนึ่งก็คือลวดลายหลักๆที่เป็นรูปช้างเนี่ยก็เป็น
ค่ะ
งานที่มีลิขสิทธิ์นะคะ แล้วก็อาจจะมีการเสริมพวกสัญลักษณ์อื่นๆที่เป็นอัตลักษณ์เฉพาะของเราลวดลายต่างๆเข้ามาเพิ่มจนกระทั่งเป็นแผ่นผืน
อ๋อ อืม
อันนี้ก็จะเอามาตัดเป็นกางเกงอีกทีหนึ่ง
อื
ถามว่าพอเริ่มเป็นกระแสขึ้นมานะคะ
ม
ว่ากางเกงช้างที่ขายอยู่ในบ้านเราเนี่ยปัจจุบันเป็นของที่ผลิตในประเทศ
ค่ะ
หรือว่าเป็นของที่นำเข้าจากต่างประเทศ อันนี้กรมพอทราบเรื่องขึ้นมาเราก็ลงส่งเจ้าหน้าที่ไปลงพื้นที่ในตลาดใหญ่ๆนะคะ
อืม
ทั้ง MBK สำเพ็ง
อา
โบ๊เบ๊ ประตูน้ำนะคะ
ค่ะ
ก็ปรากฏว่ามีทั้งที่เป็น Made in Thailand แล้วก็เป็น กางเกงที่ผลิตในต่างประเทศขายปะปนกัน
ค่ะ
แต่เอาเป็นว่าที่เราดูจากแหล่ง
อา
4 แหล่งนี้นะคะ ก็ยังเห็นที่เป็น Made in Thailand เนี่ยขายอยู่เยอะกว่า
อ๋อเหรอ
ซึ่งกางเกงที่ผลิตค่ะ
อ๋อๆๆๆ
ที่ผลิตในประเทศไทยกับกางเกงผลิตต่างประเทศเนี่ย จะแตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยนะคะ ถ้าคุณปิยฉัตรลงไปเดินตลาดจริงเนี่ยจะเห็นเลยว่าถ้ากางเกงผลิตในประเทศเนี่ยเนื้อเขาจะเป็นเนื้อผ้าสปันไทยหรือผ้าเรยอนที่จะมีความหนาหน่อยแต่ว่าระบายอากาศได้ดี
อืม อืม อืม
แล้วก็ รูปทรงเนี่ยก็จะตัดสวยงามนะคะ ตะเข็บแน่นแล้วก็
อา
ลักษณะของช้างที่ปรากฏบนกางเกงก็จะเป็นช้างหน้าตาสมส่วน ก็จะขายืนพื้นปกติไม่มีช้างหงายท้องมั่งตะแคงบ้างอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่ง พอเราไปดูจริงไอ้การหงายบ้างตะแคงบ้างเนี่ยมันเกิดจากการประหยัดผ้าค่ะ
อ๋อ อ๋อ
คือเขาก็อาจจะของต่างประเทศเนี่ยเขาเน้นผลิตราคาถูกใช่ไหมคะ เขาก็จะใช้ผ้าให้มากที่สุด
ค่ะ
ก็อาจจะมีเอาช้างมาต่อต่อต่อกัน มันก็เลย
อ๋อ
อาจจะมี พลิกบ้างหงายบ้าง ซึ่งถ้าถามว่าเป็นลายที่คนไทยทำกันเองจริงๆอ่ะ เราคงไม่ทำช้างหงายท้องแล้ว
ค่ะ
เพราะเราก็โตมากับช้าง
อ๋อ
เราไม่เคยเห็นช้างหงายท้อง
อ๋อโอ้โอ้ๆรู้ที่มาแล้วเนี่ยโอเค
มันก็ จะสังเกตได้
คือเขาเน้นปริมาณไงเขาก็เลยไม่ได้ประณีตอะเนาะ
ใช่ค่ะ
แตกต่าง
แล้วก็เรื่องความคงทนนะคะ ถ้าคนที่เคยซื้อของที่นำเข้าจากต่างประเทศมาเนี่ยจะรู้เลยว่ามันไม่ทนเลย
ค่ะ อืม
อาจจะใส่นุ่งเข้าวัดพระแก้วเสร็จออกมาเดินแควกเดียวขาดเลยเนี่ย
อืม อา
อันนี้เป็นเรื่องจริงนะคะ ก็คือตะเข็บอะไรเนี่ยของเขาไม่เรียบร้อยเลย
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นก็เป็นที่รู้กันในนักท่องเที่ยวไม่ว่าไทยหรือต่างชาติ ถ้าอยากจะได้กางเกงช้างสวยและดีก็ต้องซื้อของที่
อืม
Made in Thailand
อาแสดงว่าอันนี้เนี่ยมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เรารณรงค์ให้ถ้าเกิดว่าคุณจะซื้อกางเกงช้างนะเราแนะนำเลยให้คุณเนี่ยซื้อของที่ Make in Thailand เพราะว่าคุณภาพดีกว่าคือเนี้ยเป็นจุดเด่นของเราประณีตกว่าสวยกว่านะคะแต่ว่าเราก็ห้ามไม่ได้ถูกไหมคะคือสินค้าราคาถูกที่หลั่งไหลเข้ามามันก็จะมีกลุ่มคนที่ไปขาย เป้าหมายเป็นกลุ่มนี้กลุ่มนี้อะไรแบบนี้แต่ถามว่าถ้าเป็นฝรั่งมังค่าคนที่มีกำลังซื้อจริงๆ อันนี้เขาจะซื้อ Make in Thailand ใช่ไหมคะที่เราไปสำรวจมาจะเป็นแบบนี้
ใช่ค่ะ ซึ่งข้อมูลที่เราไปคุยกับผู้ค้าในตลาด4ตลาดที่เราไปดูกันนะคะ
อา
เขาก็ตอบแบบนี้
ค่ะ อา
บอกว่าส่วนใหญ่ที่ขายอ่ะ คนตั้งใจมาซื้อจริงๆ ก็จะซื้อแบบที่เป็นผลิตในประเทศมากกว่า
อาคุณภาพดีกว่า
เพราะว่าคุณภาพเอยแบบสวยงามเอยมันก็เป็นที่นิยมมากกว่า แต่ว่าของที่
อื ม
นำเข้าเนี่ยมันมีอยู่บ้าง เนื่องจากว่าของเราอ่ะทำด้วยความประณีตมันก็ใช้เวลาในเรื่องของปริมาณในการผลิตให้ได้จำนวนเยอะๆอ่ะ
อืม ใช่
เราก็อาจจะสู้ต่างประเทศที่เขามีวิธีการของเขาที่เขาสามารถที่จะผลิตได้ในต้นทุนที่ถูกมากแล้วก็ในปริมาณที่เยอะมากแต่ไม่เน้นคุณภาพเลย
ค่ะ อา อา ค่ะๆ
แล้วมันก็จะมีตลาดอยู่บางตลาดที่อาจจะยังต้องการของแบบนี้ แต่โดยสภาพแล้วอะค่ะ
อืม
เราไปถามผู้ประกอบการที่เขาเป็นคนผลิตเจ้าใหญ่ๆอย่างในเชียงใหม่เนี่ยเขาไม่กังวลเลยนะคะ
อืม
เขาบอกว่าของเขาขายแทบไม่ทันอยู่แล้ว
อืม อา
แล้วก็การที่มีของต่างประเทศมาก็ไม่ได้ทำให้ของเขาขายน้อยลง มันยิ่งทำให้ตอนเนี้ยเป็นกระแสที่ทำให้ทุกคนรู้ว่า
อา
กางเกงช้าง
อืม
Made in Thailand หรือว่าของที่เป็นของไทยเนี่ย มันต้องลักษณะยังไง คือจะซื้อก็ต้องซื้อให้ถูก
อืมใช่
original ต้องเป็นแบบนี้ มันจะกลายเป็นกระแสอย่างนั้นมากกว่า
จริง ค่ะมันกระแสเนี้ยมันก็ทำให้อีกมุมหนึ่งมันเหมือนกับว่าประเทศไทยของเราผู้ผลิตผู้ประกอบการกางเกงช้างก็ได้อานิสงส์ไปด้วยเพราะคนเริ่มสนใจเรื่องนี้มากขึ้นอย่างยุ้ยเนี่ยยุ้ยมีความรู้สึกว่าอุ๊ยกางเกงช้างโอ้จริงอันเนี้ยเชื่อเพราะว่ามีมาจาก Made in ประเทศอื่นนะแต่พอฟังข่าวเยอะๆเรามีความรู้สึกว่าเราอยากจะอุดหนุนผู้ประกอบการไทยอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบเป็นอานิสงส์ของกระแสที่ฮิตจริงๆนะคะทีนี้พอพูดถึงเรื่องของ ลิขสิทธิ์ แต่เราจะไม่พูดถึงกางเกงช้างอย่างเดียวนะคะคุณทักษอรคะคือตอนนี้เนี่ยยุ้ยว่าหลายๆคนตื่นตัวว่าเฮ้ย เราอยากจะสร้าง signature หรือว่าความว่าซอฟต์พาวเวอร์ให้ประเทศชาติอื่นยอมรับคนทั่วโลกยอมรับอย่างมวยไทยเหมือนกับประสบความสำเร็จไปแล้วกางเกงช้างก็เข้ามามันยังมีตัวอื่นๆอีกยุ้ยอยากเชื่อมโยงอะค่ะว่ามันมีความสำคัญไหมว่าถ้าเราจะสร้างซอฟต์พาวเวอร์มันต้องมีลิขสิทธิ์ต้องจดลิขสิทธิ์เป็นเรื่องเป็นราวคือควบคู่กันไปด้วยในมุมของทางกรมทรัพย์สินทางปัญญานี่ ให้ข้อคิดอย่างไรดีคะ
ค่ะอย่างประเด็นที่คุณยุ้ยพูดขึ้นมานะคะก็จึงเป็นประเด็นที่กำลังเป็นกระแสตอนนี้เลยพอ
อืม อืม
กางเกงช้างมีกรณีขึ้นมาให้เรามาศึกษาเพิ่มเติมนะคะก็เลยทำให้แต่ละจังหวัดได้ตื่นตัวสร้างกางเกงที่เป็นอัตลักษณ์ของตัวเองขึ้นมา
อืม อา
อันนี้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของจริงเลยนะคะ
อา
ก็คือมันจะเริ่มกลายเป็นว่าแต่ละจังหวัดก็จะมองหาลักษณะอัตลักษณ์จุดเด่นของตัวเองสินค้าประจำจังหวัดอย่างเงี้ยนะคะอย่างสมมุติยกตัวอย่างเช่นพิษณุโลกเนี่ยนะคะ
ของตัวเองอืม ค่ะ อา
พิษณุโลกเขาก็จะมีพระเจ้าตากเขาก็จะมีไก่ชนอันนี้เขาก็จะเริ่มผลิตกางเกงที่เป็นลายไก่ชนออกมาแล้ว
อ อ๋อ อา
หรือว่าถ้าเราไปลำปางเราก็จะไปกินชามไก่ลำปางกินก๋วยเตี๋ยวในชามไก่ลำปางแล้วก็ไปนั่งรถม้าลำปางเขาก็จะเริ่มมีอัตลักษณ์แบบนี้เข้ามาอยู่ในกางเกงของเขา
อาใช่ๆๆ ไก่ก็มาม้าก็มา
ม้าก็มาปลาก็มีค่ะปลาทูก็ต้องไปที่แม่กลองใช่ไหมคะ
<laughs> เอ อ อา
ปูก็ต้องไปประจวบ
เออใช่ๆ
หอยรู้สึกหอยประจวบคีรีขันธ์แล้วก็ปูที่สมุทรสงครามคือตอนนี้
อืม
ทุกจังหวัดขุดหาสัตว์ประจำจังหวัดหรือเอกลักษณ์ประจำตัวเนี่ยออกมาทำเป็นกางเกงกันหมดซึ่งอันเนี้ยคือซอฟต์พาวเวอร์แล้วมันจะเริ่มเกิดการรณรงค์ในหมู่คนไทยกันเองด้วยนะคะว่าสมมติเราไปถึงจังหวัดเนี้ยเราก็ต้องมี
เออ อืม อืม
checkpoint ใช่ไหมคะคุณยุ้ยต้องไปเที่ยวให้ครบให้เห็นของเด็ดประจำจังหวัดแล้วของที่ต้องซื้อติดมือกลับมาก็คืออะไรคะ checklist พวกนี้ก็คือ
ค่ะ ใช่ อ๋อ ของฝากนู่นนี่นั่นอืม
กางเกงที่ประกอบไปด้วยอัตลักษณ์ทั้งหมดของสองจังหวัดเนี่ยเก็บมาเป็นที่ระลึก
อาอากางเกงแมวก็มี
จะใส่ให้สวยก็ต้องใส่ถ่ายรูปในจังหวัดอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นซอฟต์พาวเวอร์แบบนึงที่มันสามารถกระจายไปได้
ใช่เออ จริงนะ
ทีนี้โยงเรื่องนี้กลับมาสู่ลิขสิทธิ์นะคะ
อืม ค่ะ
ลิขสิทธิ์เนี่ยจะคุ้มครองงานสร้างสรรค์ประเภทงานออกแบบงานวาดอะไรพวกนี้นะคะถ้ามันเป็นการทำขึ้นโดยตัวของผู้สร้างสรรค์เองโดยไม่ได้เขาที่เขาเนี่ยไม่ได้เป็นลอกเลียนแบบจากใครมา
อืม อืม ค่ะ
อย่างกรณีแบบเนี้ยไม่ว่าจะกางเกงช้างกี่ร้อยแบบที่มีขายอยู่ในปัจจุบันนะคะหรือว่ากางเกงใหม่ๆที่กำลังจะออกมาเป็นกางเกงประจำจังหวัด
อืมๆ
ทั้งหมดเนี่ยถ้าทำด้วยตัวเองไม่ได้ลอกใครมาแบบนี้เป็นลิขสิทธิ์หมดของทุกๆคนที่สร้างขึ้นด้วยตัวเอง
อืม อืมค่ะ
ค่ะซึ่งลิขสิทธิ์เนี่ยคุ้มครองทันทีที่มีการสร้างสรรค์นะคะแต่ว่ากรมมีบริการในการรับแจ้งข้อมูลลิขสิทธิ์ซึ่งการแจ้งฐานข้อมูลลิขสิทธิ์เนี่ยมีประโยชน์หลักๆอยู่2อย่างนะคะ
อื ม ค่ะ
อันที่1คือเป็นหลักฐานเวลาสมมติว่าคุณยุ้ยเนี่ยออกแบบขึ้นมาแล้วคุณยุ้ยจะเอาไปฝากร้านอื่นขายร้านเขาก็ต้องขอคุณยุ้ยว่าโทษนะคะอันนี้ลายนี้คุณยุ้ยออกเองหรือเปล่าคะเป็นลิขสิทธิ์คุณยุ้ยหรือเปล่าคุณยุ้ยก็ไม่รู้จะเอาเอกสารอะไรมาพิสูจน์
อืม อา อ้อ อ้อ
ดีที่สุดก็คือหลักฐานการที่แจ้งข้อมูลลิขสิทธิ์กับกรมเนี่ยค่ะคุณยุ้ยก็เอาไปส่งให้เขาดูได้เลยอันเนี้ยผู้ซื้อเขาก็สบายใจว่าเขาซื้อของที่ถูกลิขสิทธิ์แน่ๆนะคะแล้วประการที่ 2ก็คือถ้าต่อมาคุณยุ้ยวันดีคืนดีไปเดินตลาดแล้วเจอคนอื่นเนี่ยก๊อปปี้กางเกงของคุณยุ้ยไป
ค่ะ อืม อื มค่ะ อืม
คุณยุ้ยก็มีเอกสารที่แจ้งข้อมูลกับกรมนี่แหละสามารถที่ไปสถานีตำรวจแล้วก็ดำเนินการทางกฎหมายต่อได้เลยโดยที่
อืม อืม
มันเป็นการพิสูจน์ได้ง่ายว่าอันนี้เป็น งานลิขสิทธิ์ของคุณยุ้ยเอง เพราะฉะนั้นพอเกิดกระแสปัจจุบันนะคะสิ่งที่กรมพยายามจะสื่อสารต่อประชาชนมากที่สุดก็คือ
อืมค่ะ อืม
ไม่ว่าคุณจะเคยออกแบบไว้กี่สิบปีก็ตามเนี่ยถ้ามันยังมีอายุการคุ้มครองลิขสิทธิ์อยู่ก็ขอให้คุณมาแจ้งฐานข้อมูลไว้กับกรมซึ่งมันก็จะเป็นประโยชน์ในกรณีที่คุณต้องการจะใช้
อืม
ในการขยายกิจการหรือว่าดำเนินการทางกฎหมายในกรณีที่คุณตรวจพบการละเมิดในภายภาคหน้า
อืม ค่ะค่ะถามเป็นความรู้นิดหนึ่งงานที่จะต้องจดลิขสิทธิ์ได้อะค่ะมันจะต้องเป็นผลงานที่สร้างสรรค์หนึ่งเดียวมันมีข้อจำกัดอะไรไหมคะ
ลิขสิทธิ์ข้อจำกัดแค่สร้างขึ้นด้วยตัวเองค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ไม่ได้ลอกเลียนแบบใครขอสองอย่างนี้เองนะคะง่ายมากเลยไม่ได้หมายความว่าคนนึงวาดพระปรางวัดอรุณแล้วคนอื่นจะวาดไม่ได้ทุกคนมีสิทธิ์ไปนั่งวาดพระปรางวัดอรุณในเวอร์ชันของตัวเองได้แล้วแต่ละเวอร์ชันเนี่ยก็เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของคนวาด
อา อืม อืม อ๋อค่ะๆอันนี้เนี่ยมันมีความเชื่อมโยงกับความเป็นการสร้าง Soft Power อย่างไรไหมคะเออ
อันนี้ก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์นะคะคืองานที่เราใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการสร้างขึ้นมาทั้งหมดน่ะ
ค่ะ
แล้วเราสามารถที่อันนี้จะเป็นงานประเภทลิขสิทธิ์และการที่เรา
อืม
เอางานที่เนี้ย ขยายวงกว้างออกไปเรื่อยๆอ่ะมันต้องมีความคุ้มครองเป็นหลักสำคัญไว้ก่อนด้วยอะค่ะ
อ๋อ
ไม่ฉะนั้นน่ะ งานทั้งหมดมันก็จะถูก copy ได้ง่ายคือซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยมันจะมีคุณค่า
ค่ะ
ในตัวของงานของมันเองแต่ถ้าเมื่อไหร่มันถูก
อืมๆ
copy ไปมากๆจนกระทั่งคุณค่าหลักเนี่ยมันถูกเลือนหายไปแล้วเพราะว่าคนที่สองที่เขา
อืม
copy เขาก็อาจจะไม่ได้มีมุมมองในการนำเสนอหรือการใช้ตัวงานนั้นในแบบเดียวกันกับเจ้าของ
อืม อืม
คือซอฟต์พาวเวอร์มันจะค่อยๆเลือนไปในทิศทางอื่นเพราะฉะนั้นทรัพย์สินทางปัญญาจริงๆแล้วอะค่ะเป็นสิ่งที่ต้องแทรกอยู่ในซอฟต์พาวเวอร์มากๆเลย
อืม มีหน้าที่ในการคุ้มครอง Soft Power ด้วย
ค่ะ
อ๋อใช่
ขอฝากอีกอย่างหนึ่งนะคะที่เราเจอตอนที่เราไปลงพื้นที่ดูกางเกงช้างทั้งหลายเนี่ยในตลาดนะคะ
ค่ะ อา ค่ะ
คือเราเห็นกางเกงช้างที่ผลิตในประเทศไทยเยอะและแต่ว่าก็จะติดแค่ว่า
อา
Made in Thailand สิ่งที่ขาดมากๆเลยคือเรื่องเครื่องหมายการค้า
เออ อา
ก็คือโลโก้หรือว่าแบรนด์ที่บอกว่าคุณเป็นใครนะคะเผื่อว่าวันดีคืนดีลูกค้าเนี่ยเขาซื้อไปต่างประเทศแล้วเขาติดใจเขากลับมาหาเราไม่เจอแล้ว
อ๋อ อ้อ
เขาก็จะได้ดูจากตัวเครื่องหมายการค้าแล้วก็ตามหาเจอว่าอ๋อผู้ประกอบการโรงงานนี้ที่ผลิตคือโรงงานไหนเขาจะได้กลับมาซื้อสินค้าได้ถูกค่ะ
อืม อ๋อ ค่ะคืออาจจะต้องใส่ใจนิดหนึ่งนะคะเพื่อที่จะเป็นการส่งเสริมการขายไม่ใช่ว่าแบบขายอย่างเดียวแต่ว่าไม่ได้ติดป้ายยี่ห้อเลยว่าฉันมาจากโรงงานไหนยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะเสียโอกาสทางการค้าได้เนาะค้าเปรียบเทียบกับอย่างกรณีกางเกงช้างเนี่ยอันเนี้ยเราจะต้องทำยังไงถึงจะไม่ให้คนอื่นไปลอกเลียนแบบแล้วที่สุดแล้วผลประกอบการเนี่ยมันไม่ได้ตกมาที่คนไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณทักษอร
จริงๆประเด็นที่คุณยุ้ยยกขึ้นมานะคะมันเป็นอีกมิตินึงที่มันจะมีความซับซ้อนมากขึ้นเพราะคล้ายๆว่าเป็นเรื่องของการละเมิดระหว่างประเทศนะคะ
กรณีนี้ อา อ้อค่ะ
ถ้าสมมติว่าเราต้องการจะคุ้มครองคือมวยไทยด้วยความที่ มันอาจจะมีความซับซ้อนของมันแหละ ก็อาจจะขอยกเป็นตัวอย่างเป็นอย่างอื่นดีกว่านะคะ
อืม อาๆๆๆ
สมมุติว่าเป็นคำอะไรสักคำหนึ่งที่เราใช้กันอยู่ในประเทศไทยแล้วอยู่ดีเราใช้บนเสื้อผ้าแล้ววันดีคืนดีก็มีต่างชาติเอาคำคำนี้ไปใช้
อา ค่ะ
ประกอบเป็นเสื้อผ้าทำเหมือนกับที่คนไทยขายเลยนะคะ
อา
ถามว่ากรณีอย่างเงี้ย
เออค่ะ
มันอาจจะต้องมาดูใน detail นิดนึงว่าอย่างลวดลายที่เราวาด
ค่ะ
ประกอบกับคำนั้นมันคงไม่ใช่คำคำเดียวอะคำเฉยๆมันจะไม่ได้มีลักษณะเป็นลิขสิทธิ์แต่ว่าถ้าเรามีการ
อืม อืม
วาดลวดลายของคำคำนั้นนึกออกไหมคะหมายถึงมันไม่ใช่คำเฉยๆมันอาจจะมีการตกแต่งมีลายกระหนกมีอะไรเพิ่มเข้ามาอย่างเงี้ยมันอาจจะเป็นภาพที่เป็นงานวาดที่เป็นลิขสิทธิ์ได้ทีเนี้ยถ้าเป็นแบบนั้นเขามาก๊อปปี้แบบนี้ของเราไปเลยเนี่ยมันก็ยังอยู่ในข่ายของการละเมิดลิขสิทธิ์ที่ดำเนินการได้อยู่
ค่ะ อืมๆ อื ม อืม อืมก็ใช้ความคุ้มครองทางด้านกฎหมายเอาผิดกับผู้ที่ละเมิดได้ถูกไหมคะอันนี้คือข้อดีที่แบบอาจจะต้องมีการ
ซึ่งลิขสิทธิ์
<tsk> ดูรายละเอียดนี่แหละถึงต้องมีหน่วยงานนี้เนาะ สำคัญมากเลยอะ
ค่ะใช่ค่ะ
เออค่ะทีนี้อย่างเช่นกรณีเนี้ยค่ะมันจะมีอยู่กรณีหนึ่งที่ถือว่าเป็นความรู้นะคะคุณทักษอรอย่างกรณีที่มีร้านกาแฟยี่ห้อหนึ่งเนี่ยนะคะที่ชื่ออะสตาร์จุดๆๆทีนี้ก็มีคนที่ไปเลียนแบบคล้ายๆเป็นสตาร์บังอย่างเงี้ยอันเนี้ยมันมีการถกเถียงแล้วก็แบบโอ้โฮเสียเงินเสียทองกันอะไรมากมายเลยนะคะเหมือนกับว่าเขาถูกฟ้องว่าเนี่ย ต้องการที่จะไปล้อเลียนอะไรอย่างเงี้ยถึงมันจะไม่เหมือนเสียทีเดียวแต่มันก็แบบเหมือนกับทำให้คล้ายทำให้คนอื่นเข้าใจผิดตรงนี้มันก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาไหมคะที่อยากจะแนะนำผู้ประกอบการอย่างไรอืม
อันกรณีเคสที่คุณยุ้ยยกตัวอย่างนะคะจะเป็นเรื่องของเครื่องหมายการค้า
อ๋อค่ะ
ถ้าเป็นในมุมของเครื่องหมายการค้าเนี่ยต้องแนะนำผู้ประกอบการว่าก่อนที่จะลงมือตั้งชื่อร้านหรือว่าผลิตสินค้าโดยมีโลโก้อะไรสักอย่างเข้าไปแปะนะคะจะต้องตรวจสอบโลโก้ของตัวเองก่อนว่าเหมือนหรือคล้ายกับของใครหรือไม่
อืมๆ อืม ค่ะ อืม
ซึ่งปัจจุบันนะคะวิธีตรวจสอบก็ง่ายมากก็คือดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของกรมทรัพย์สินทางปัญญาแล้วก็
เขา อา
ถ่ายรูปเครื่องหมายการค้าที่เราออกแบบ
ค่ะ
ทีนี้ AI เนี่ยมันจะทำการจับให้เลยว่าเครื่องหมายการค้านี้มีคนอื่นจดไว้ไหมของเราเหมือนหรือคล้ายกับของใครไหมมีโอกาสจดได้ไหม
อืม อืม
ถ้าสมมติว่าไม่เหมือนใครก็จดได้แต่ทีนี้ถ้าเหมือนใครและยังฝืนไปทำเนี่ยโอกาสก็คืออาจจะได้รับโนติสจากคนที่เขาจดเครื่องหมายการค้าเอาไว้ก่อนได้ให้เราเลิกใช้
อืม อาตัวจริงของเขา อ๋อค่ะ
ซึ่งถ้าเรารู้แบบนี้เราไม่ควรจะทำตั้งแต่ต้นนะคะเพราะว่า
อื มๆๆ
แล้วเราก็ควรจะตรวจสอบตั้งแต่ก่อนที่เราจะลงมือไปลงทุนทำอะไรใหญ่ๆด้วยเพราะมันอาจจะทำให้เราต้องเสียเงินเสียทองมาแก้ไข
ค่ะ
การตกแต่งของร้านใหม่ คืออย่างกรณีตัวอย่างเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เหมือนกันเป๊ะแต่ว่ามันก็เหมือนในสาระสำคัญมากพอ
อืม ค่ะ อา
จนดูแล้วเราก็รู้แหละว่าคนที่ออกแบบทีหลังอ่ะเขาตั้งใจจะเลียนแบบอันแรกแต่ไม่ได้เอาให้เหมือนแต่เอาให้ขำอะไรเงี้ย
ใช่ อา
ซึ่งมันก็อยู่ในข่ายของ
ค่ะ
กรณีที่ละเมิดเครื่องหมายการค้าได้อยู่ค่ะ
อืมเนี่ยถือว่าเป็นความรู้จริงๆนะคะ ในช่วงเวลาที่คนไทยกำลังตื่นตัวกับคำว่า Soft Power แล้วผู้ประกอบการเองหรือว่าคนในท้องถิ่นพยายามที่จะหาอะไรตรงเนี้ยให้มาเป็นจุดเด่นแล้วก็จะได้สร้างเศรษฐกิจอะไรอย่างงี้นะคะมีคำแนะนำอย่างไรที่จะทำให้ความเป็น Soft Power ของบ้านเราอะค่ะยั่งยืนและเป็นที่ยอมรับอยู่นานค่ะสุดท้ายค่ะท่านทักษอร
ค่ะ
อืม
ซอฟต์พาวเวอร์ที่ดีนะคะ มันก็จะต้องเป็นสิ่งที่เราสร้างจากอัตลักษณ์หรือสิ่งที่เราเป็นณตอนนี้เรากำลังพูดถึงการออกแบบอะไรใหม่ๆที่เป็นสัญลักษณ์ท้องถิ่นหรือว่าเป็นเครื่องหมายประจำจังหวัด
อืม อา
หรือเป็นสินค้าประจำจังหวัดนะคะ ก็อยากแนะนำผู้ประกอบการว่าให้นึกถึงสิ่งที่คนภายนอกเขามาแล้วติดใจในตัวเรา
ค่ะ
แล้วก็นึกถึง
อืม
สถานที่ของเราหรือของของเรานะคะ อาจจะเอาพวกนี้มาประกอบเป็น
อืม
อุปกรณ์ประกอบในส่วนภาพของสิ่งที่เราออกแบบได้
อืม
ทีนี้ไม่ได้จำกัดว่าจะต้องเป็นจังหวัดเท่านั้นที่มีสิทธิ์ทำได้เอกชนทุกคนในจังหวัดมีสิทธิ์จะทำลวดลายเป็นของตัวเองได้
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
ค่ะ ถ้าสมมติเราไปเห็นว่าใครทำเป็นกางเกงหรือลายของจังหวัด <coughs> ลายของจังหวัดเนี่ย
อืม
ก็ควรถ้าเราสมมติเราชอบลายของเขานะคะแล้วเราอยากจะผลิตบ้างอ่ะควรจะติดต่อสอบถามกับเจ้าของลิขสิทธิ์ก่อนว่าเขามีเงื่อนไขหรือยินดีให้เราที่ไม่ใช่เขาเนี่ยผลิตได้บนเงื่อนไขอะไรบ้าง
อืม อืม อืมๆ อืม
อย่างข่าวที่ปรากฏปัจจุบันบางจังหวัดเขาเปิดฟรีให้ใช้ได้ใครก็ได้เอาไปทำเลย
ค่ะ อาจะได้เป็นการส่งเสริมกระจายรายได้
นะคะแต่ว่ามันไม่ใช่อย่างนี้ทุกคน งั้นควรจะต้องเช็คก่อนว่าอันนี้เป็นลายของเอกชนหรือเปล่าแล้วเจ้าของเขายินดีให้คนอื่นทำไหม
ค่ะ ค่ะ อื
หรือว่ายังไงไม่ใช่ว่าเห็นเป็นของจังหวัดแล้วก็ยึดมาทำได้เลยนะคะอันนี้อาจจะต้องตรวจสอบ
ม อา
เรื่องพวกนี้ก่อนที่จะดำเนินการทำอะไรออกลงไปค่ะ
ได้ค่ะโอ้เป็นความรู้เลยนะคะวันนี้จาก Soft Power มาถึงเรื่องของเรื่องของการคุ้มครองสิทธินะคะลิขสิทธิ์ในกรมทรัพย์สินทางปัญญาวันนี้ขอบพระคุณคุณทักษอรมากๆเลยนะคะที่ให้ข้อมูลกับเราค่ะวันนี้ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะโอ้ได้ประโยชน์มากเลยนะคะนี่แหละค่ะคือการส่งเสริม Soft Power ไทยนะคะ นี่คือทั้งหมดของจับข่าวคุยในค่ำคืนนี้เดี๋ยววันจันทร์พบกันใหม่เวลาเดิม 3 ทุ่มครึ่งนะคะวันนี้ทีมงานและยุ้ยปิยฉัตรสวัสดีค่ะ